ชมคลิปนี้นะฮะก็เป็นภาษาลาวแต่ว่าเราก็พอจะฟังออกฮะลองฟังดูนะครับ
ฝ่าย exchange หมายความว่าได้ได้ได้ยิงกันแล้วตอบโต้กันแล้วทั้งสองฝ่ายมันบดตัวนั้นหันไปว่าปล่อยให้ ยู เอ็น เสียผู้ใดสิมากวดก่อนผู้ใดยิงก่อนผู้ใดยิงหลังผู้อยู่แล้วว่าทางกัมพูชายิงก่อนแล้ว ก็เรื่องก่อนตั้งแต่วางกับระเบิดพุ่นละ ต่อมากับทางฝ่ายกัมพูชายิงก่อนอีก เออแล้วก็เอาทหารเข้ามาทางถ้าว่ากัมพูชาบอกเอาทหารเข้ามาไทยก็ก็บ่ได้เลื่อนมาทางนี้เพราะเลื่อนมาหลายเทื่อแล้วบ่มีการปะทะกันมันเสียเงินเสียงบประมาณ มันบ่แม่นหมดน้อยๆเลื่อนทหารกองกำลังทหารมาชายแดนนั่นน่ะไทยสิบูเขาเจ้าก็บ่อยากเฮ็ดนะมีอย่างเขาเจ้าแม่ทัพภาคที่สองนี่ก็อยากมาร่วมร่วยกันอยากโอ้ลมเจรจากันบ่อยากเสียเงินนะมันนักเลยนะแต่เขมรนี่เอาคุณแหละมาจ่อก่อนแล้ว การมาจ่อก่อนแน่นอนทางฝ่ายไทยก็อดบ่ได้แล้วเนาะอืมก็ต้องได้รักษาได้ต้องได้ป้องกันตัวเองไหนนี่ละ แต่สิ่งที่บ่ถืออันให้แห่งอีกเรื่องหนึ่งเวลายิงกันแล้วทหารต้องยิงทหารบ่แม่นไปยิงประชาชนตัวนี้อีกปัญหาหนึ่งและข้าพเจ้าได้เห็นกับตาผ่านจากโซเชียลมีเดียว่าทางฝ่ายของกัมพูชาได้ยิงจรวดลงไปตกใส่ ชุมชน คำชุมชนแล้วมันจะเป็นเรื่องมีโรงเรียนมีโรงหมอมีตลาดมีห้างค้ามีเฮือนประชาชนเขาเอิ้นว่าเป็นเขตชุมชนมันบ่แม่นค่ายทหาร ทางเจ้าจะยิงเจ้าต้องยิงใส่ค่ายทหาร บ่แม่นไปยิงใส่หัวประชาชน มาในประชาชนนั้นเขาเจ้าหันมาตายอย่างนั้นแต่ว่าโอ้บางเทื่อมันอุบัติเหตุมันพลาดอะไรต่างๆมันเป็นอีกเรื่องนึงแต่อันนี้มันบ่พลาดนะเจตนาตั้งยิงไปเลยแล้ว ถึงสิหัวไผ่บ่จักยิงไปหลด อันนี้นี่ทางข้าพเจ้าก็แสดงความเสียใจนำพี่น้องชาวไทย ที่ได้เสียชีวิตและก็เสียใจนำประชาชนทางฝ่ายกัมพูชาที่เสียชีวิตเช่นเดียวกัน เพราะอย่างฟังพุ่นกับว่าอย่างแต่ว่าบางครั้งมันก็อาจจะพลาดพลั้งไปสิ่งที่ เสียใจหลายกว่านั้นคือ สมเด็จฮุนเซนโบนาเฮ็ดเลยเพื่อการเมืองของตัวเองเฮ็ดให้เสียเสียความมั่นใจเสียประชาชนทั้งสองกำสองฝ่าย นะอันนี้พวกเรานี่บ่พร้อมเรื่องการแบบนี้นะ บ่อยากให้มันเกิดนะแน่นอนการสะน้ำใส่กันมันต้องเปียกทั้งสองกำสองฝ่ายตายทั้งสองกำสองฝ่ายแล้วมันดีที่ใดล่ะ มันบ่เป็นเรื่องดีเลยนะ ทางที่ดีเนี่ยก็อีสานต่างๆอย่าสตาร์ทมาตั้งแต่ตอนทำอิฐปุ่นนะมันก็แล้ว แต่อันนี้อยากได้แท้ๆทางฝ่ายการเมืองเตียวเอ่อกับข้าพเจ้าเห็นเองเพราะข้าพเจ้า follow สมเด็จฮุนเซนนะข้าพเจ้า follow เราอยู่ใน Facebook เราโพสต์ไป exchange หมายความว่าได้
นี่ท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ
ได้ได้ยิงกันแล้ว
นี่เขาเขาไม่ได้คุยข่าวนะ
ฝ่าย
อืม
เขานำเสนอข่าวแบบภาษาง่ายๆตรงไปตรงมานะฮะ
อืม
ผู้ใด
ความจริงเนี่ยนะฮะ
ยิงก่อนผู้ใด
คนแบบนี้เนี่ย
ผู้อยู่แล้วว่ากัมพูชายิงก่อนแล้ว
ควรจะเป็น ควรจะควรจะมีไว้คือคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลเนี่ยควรจะเป็นแบบนี้ นะหรือว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยควรจะหาคนที่มีการแถลงข่าวแบบง่ายๆแบบนี้ ไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องเป็นทางการไม่ต้องเกรงใจเล่าความจริงเห็นไหมนี่เขาบอกเลยนะแล้วก็ตบเขาพูดเลยนะฮะว่าเริ่มมาตั้งแต่กับระเบิดแล้ว ภายในสองนาทีกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้ประกาศข่าวคนนี้พูดชัดเจนมากและครบถ้วนสมบูรณ์ นะสมบูรณ์กว่าอธิบดีกรมสารนิเทศของกระทรวงการต่างประเทศสมบูรณ์กว่าคุณจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกรัฐบาล เขาไล่มาตั้งแต่กับระเบิดแล้วก็กัมพูชาก็ยิงก่อนเปิดก่อนและทำไมทำไมไม่ยิงทหาร เวลาปะทะกันรบกันต้องทหารต่อทหารทำไมไปลงร้านค้าไปลงโรงหมอนะไปลงตลาด เออและตบท้ายอันนี้เจ็บแสบมากว่าเออฮุนเซนบ่อหน้าเฮ็ดเลย
อืมอืม
นะ ไปทำแบบนี้เพื่อผลประโยชน์ตัวเองไปสั่งทำแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็ไม่ต้องปฏิเสธเพราะผมเนี่ย follow follow เขาอยู่
<laughs> ตามอยู่
ตามอยู่ในคนนี้เขารู้เลยว่าฮุนเซนโพสอะไรอะไรยังไงเขาตามอยู่เห็นไหมฮะ เอามานำเสนอให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับรัฐบาลไทย คุณต้องมีแบบนี้ คุณต้องมีแบบนี้ อย่าอย่าเป็นสุภาพบุรุษมากและนำเสนอให้ง่ายๆฟังเขาเข้าใจง่ายๆนะ ทำเป็นหรือเปล่า อธิบดีกรมสารนิเทศเนี่ย และทันท่วงทีหรือเปล่า เออ